นะครับภาพนี้ก็เป็นพระบูชาพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีพ.ศ. 2503 นะครับขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว ภาพนี้ก็เป็นพระบูชาพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีพ.ศ. 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเททองเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2509 นะครับก็มีขนาดหน้าตัก 9 นิ้วนะครับ ภาพนี้นะครับก็คือพระบูชาพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีรุ่นพิเศษนะครับพ.ศ. 2519 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชทรงเททองณหอพระพุทธสิหิงค์ชลบุรี ขนาดหน้าตัก 5 นิ้วนะครับ นะครับภาพนี้ก็เป็นพระบูชาพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีพ.ศ. 2539 นะครับก็ฉลองปีกาญจนาภิเษกขนาดหน้าตัก 5 นิ้วและ 9 นิ้วนะครับ พระบูชาพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีพ.ศ. 2540 ขนาดหน้าตัก 3 นิ้ว 5 นิ้วและ 9 นิ้วนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเข็มกลัดแหนบและเหรียญที่ระลึกกรรมการงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์งานสงกรานต์และงานกาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับ กรรมการนะฮะ ของแต่ละปีตั้งแต่ปี 2502 นะเนี่ยนะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับก็ผมเป็น คณะกรรมการกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็จัดตะกร้อลอดห่วงมายาวนานเลยนะฮะก็จะมีเหรียญคณะกรรมการแต่ละปีแต่ละปีนะฮะเนี่ยครับผมก็รวบรวมไว้นะครับ ก็เก็บไว้นะ มีไม่ครบหรอกครับก็จะมีประมาณปี 253 38 39นะเริ่มตอนนั้นที่เริ่มได้มานะฮะตอนเป็น นักกีฬาไม่ได้ นะครับได้ตอนเป็นผู้จัดงานเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะก็ได้เหรียญมาแต่ละปีแต่ละปีตามนี้เลยนะครับ นะปีละเหรียญนะเนี่ยนะครับปีละเหรียญนะครับ ในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีเนี่ยงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์นะครับ ในบริเวณศาลาลายเนี่ยก็จะมีการจัดนิทรรศการศิลปะวัตถุและวัฒนธรรม ในทุกๆปีนะครับ นะครับ ศาลากลางจังหวัดชลบุรีหลังปัจจุบันเนี่ย เปิดดำเนินการปี 2510 นะครับตั้งแต่ปี 2510 เป็นต้นมานะครับข้อสังเกตของงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับผมสังเกตมาหลายปีแล้ว วันเปิดงานประจำปีนะครับ ไม่ว่าจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีฝนตกในช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย นะครับก็ตกตั้งแต่เช้าเลยบางครั้งก็ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ ก็ ฝนเนี่ยจะหยุดตกช่วงพิธีเปิด งานประจำปีทุกครั้งไปนะครับเป็นข้อสังเกตนะครับ ก็จะเปิดกันที่หอพระพุทธสิหิงค์นะครับ เหตุการณ์ในช่วงตอนเช้าของวันที่ 1 มีนาคม 2504 นะครับ ก็เป็นวันที่จะนำพระพุทธสิหิงค์จากวัดเบญจมบพิตร ไปที่จังหวัดชลบุรีนั้น วันนั้นนะครับท้องฟ้าเนี่ยก็ชุ่มไปด้วยเมฆฝนมีละอองเล็กน้อยนะครับโปรยปลายลงมา แล้วก็เหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีในเช้าของวันนั้นนะครับ ประชาชนชาวชลบุรี เพื่อไปเข้าร่วมขบวนแห่จากพระนครก็บอกว่าที่จังหวัดชลบุรีนะฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่ กระทำพิธีในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรพอดีเลยนะครับ พระพุทธสิหิงค์เนี่ยเป็นพุทธลักษณะงดงามนะครับดึงดูดศรัทธาจากผู้พบเห็น และยังเป็นพระพุทธรูปที่นิยมใช้แห่เป็นประเพณีในพิธีวันสงกรานต์ ซึ่งตรงกับจุดประสงค์ของชาวชลบุรี ที่มีงานประจำปี ประเพณีสงกรานต์ ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดของจังหวัดชลบุรี ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา